สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Review
Health Review รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับความรู้สุขภาพดีๆให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เรามีคำแนะนำการดูแลสุขภาพสำหรับสตรีวัยทองด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยมาฝากกันค่ะ
อันดับแรกมาทำความรู้จักเรื่องวัยทองกันก่อนค่ะ อาการวัยทองนะคะจะเกิดขึ้นในสตรีที่หมดประจำเดือน ซึ่งร่างกายจะขาดฮอร์โมนเพศหญิงค่ะทำให้มีอาการต่างๆตามมา ที่พบบ่อยๆนะคะ ก็อย่างเช่น ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกมาก นอนไม่หลับ หงุดหงิด ผิวเหี่ยวแห้ง ผมร่วง ส่วนสตรีที่ยังไม่ถึงวัยหมดประจำเดือนนะคะ แต่ว่าถูกตัดรังไข่ออกไปแล้ว ก็จะมีอาการวัยทองแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะอาการเนี่ยพี่ยูเลยค่ะวัยทองค่ะวัยทอง สำหรับวัยทองทางการแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าเลือดจะไปลมจะมาค่ะเกิดจากการเสียสมดุลของธาตุทั้งสี่ในร่างกายโดยเฉพาะธาตุลมและธาตุไฟดังนั้นจะต้องปรับสมดุลระบบเลือดลมระบบประสาทบำรุงเลือดลมให้สมบูรณ์โดยใช้สมุนไพรที่ช่วยควบคุมธาตุลมค่ะ
อย่างยาหอมเทพจิตร
ละลายในน้ำอุ่นดื่มทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงไม่เกินวันละ สาม ครั้งจะช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนหน้ามืดช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ พี่อยู่ต้องกินนะ
ต่อไปคือยาลูกแปลกแม่ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรสามชนิด คือกล้วยน้ำไทยหนึ่งหวี พริกไทยหนึ่งกำมือ มะตูมนิ่มหนึ่งผล อันนี้ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ แต่ว่าสรรพคุณเขายอดเยี่ยมมากค่ะ เพราะช่วยบำรุงเลือด บำรุงผิวพรรณ แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะด้วยค่ะส่วนกวาวเครือขาว หลายคนคงเคยได้ยินสมุนไพรชนิดนี้มาแล้วค่ะ ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบตามร่างกาย กระสับกระส่าย และประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ ห้ามใช้ในผู้ที่เป็นมะเร็งมดลูก มะเร็งเต้านม หรือมีเนื้องอกที่ไวต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ
สำหรับคนที่มีอาการของระบบทางเดินปัสสาวะเช่นปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะไม่สุดแนะนำให้ดื่มชากระเจี๊ยบแดงหรือชาตะไคร้จะช่วยได้ค่ะนอกจากนี้สตรีวัยทองยังสามารถใช้การนวดและประคบสมุนไพรเพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามตัวหรืออบไอน้ำสมุนไพรซึ่งจะทำให้นอนหลับสบายได้ดีขึ้นผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้นด้วยค่ะใช่ไหมคะพี่ยูไปทำมา
ใช่ค่ะ ไอ้ส้ม และถึงจะเข้าวัยทองยังไงนะคะ ก็ยังต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ ออกกำลังกายแบบช้าๆ อย่างเช่นฤาษีดัดตน มณีเวท โยคะ ว่ายน้ำหรือเดินเบาๆค่ะ พร้อมกับฝึกการควบคุมอารมณ์ ทำสมาธิ และที่สำคัญค่ะ งดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพื่อความสาวสวยสะพรั่งไปตลอดกาลค่ะ
สำหรับใครที่สนใจจะดูแลอาการวัยทองด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย หรือมีข้อสงสัยทั้งเรื่องการแพทย์แผนไทย การใช้ยาสมุนไพร สอบถามพี่ยูได้เลยนะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ
ส้ม
สอบถามได้ที่ Facebook กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก หรือว่าแอดไลน์ แอท ดี ที เอ เอ็ม หรือถ้าจะสอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรง ก็ติดต่อกับแผนกการแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคิดจริงใช่ไหม
ไม่ได้ล้อเล่นคิดจริงค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากพวกเราทั้งสองคนค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนต้องขอลาไปดูแลสุขภาพตัวเองก่อน โดยเฉพาะยูค่ะ เพราะว่าน้องส้มบอกมาแล้วว่าเหมือนจะมีอาการวัยทอง เดี๋ยวยูต้องไปดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปพี่ยู
ส้ม พี่มีอาการอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่พี่มีอาการวัยทองค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์
อารมณ์ค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ ผิว พี่ผิวเหี่ยวแล้วเหรอ?